เหลืออาคมมา
สวัสดีทุกๆคนจ้าวันนี้จะพามาปลูกผักหวานจ้ะ ปลูกผักหวานริมรั้วนี่เลยจ้ะ ปลูกใส่ไอ้นี่ไม่ดีเลยเนาะ
สองต้น
ปลูกผักหวานสองต้น
เป็นคนปลูกอ่ะ
ฮะ
ปลูกงามใจแม่ปลูก
ให้แม่ปลูกนั่นแหละ มันมีงามไม่งามด้วยเนี่ย
วันนี้วันประหัสเด้อ มาไวๆเด้อ ผักหวานเด้อ ดินเหนียวเนาะ
แบ่งไม่ได้ดอกแม่
น้ำแบ่งไอ้ต้นนี่
นู่น
โอ้ย ได้แล้วได้แล้ว
ราก
ไม่เป็นไร
อันนี้แม่เอา เม็ดขี้เหล็กมาปลูก เป็นพี่เลี้ยงจ้ะ เพราะว่า ขี้เหล็กเป็น เก็บขายใบได้แกไม่เอาแค่จ้ะ จะปลูกเป็นรั้ว เอาเป็นรั้วคะแนนยาวนะ ปลูกต้นเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวฝรั่ง ว่าอีก
ว่าอะไรก็ตัดให้มันเท่าเสมอก็รั่ว ขี้เหล็ก หลังบ้านยังไม่เห็นไหมนั่น เห็นเอาออกจากที
แห้งก็พอกินแล้ว
เพราะว่าแค่เดี๋ยวมันก็ตายจ้ะแกก็เลย ใส่ขี้เหล็กซะเลยเอาไว้เก็บใบจ้ะ ปลูกเสร็จแล้วจ้ะ อันนี้กับผักหวานจ้ะต้นหน่อย ปลูกริมรั้วได้จ้ะ แต่ว่าเขา ไม่โตสักทีเนาะ อันนี้ก็ผักหวานจ้ะปลูกห้าหกปีแล้วพูดมาไม่โตเลย ต้นนี้ก็ห้าปีจ้ะเพิ่งโตเพิ่งแตกกิ่ง ก็ปลูกริมรั้วไว้กินนะ ปลูกเมื่อกี้นี่จ้ะ ซื้อมาห้าต้นแต่แบ่งออกเนาะ แบ่งออกไปเอ ถุงหนึ่งมันมีสามต้นก็เลยแบ่งออกได้เป็นหกต้นจ้ะ นี่จ้ะ ปลูก คอยมาดูผลงานกันเด้อ ว่าจะ ได้เรื่องไหม แล้วก็จะพามาดู ต้น หลังบ้านที่มันติดแล้วจ้ะ ห้าปีคือกันอันนี้ต้นคุดมาจ้ะ คุดมาจากป่าเมื่อก่อนมันมีแค่จ้ะ มันก็เลยเติบโต ยอดกำลัง ออกแล้วจ้ะงามๆขึ้น นี่จ้ะ กิ่งอันนี้ก็ยังเขียวอยู่เลยจ้ะแม่ก็ไม่ให้อ๋อเอาใบออกจ้ะโอ้ขโมยใบออก มันก็จะแตก ยอดอ่อนๆงามๆแบบนี้จ้ะ ใบแก่ออกก็ลิออกหมดเลยจ้ะ ทางใต้มีกี่ต้นหนึ่งจ้ะ นี่ ทางใต้ นี่คือต้นผักหวานเหมือนกันจ้ะ ขุดมา จักเป็นไอไม่โตจักทีจ้ะ ให้ดูยอดมัน งามเลยจ้ะ คลิปนี้อ้อก็ขอลาเพียงที่นี้แล้วจ้ะ เดี๋ยว กลับมาปีหน้าอาจจะได้อัปเดตให้ดูว่าที่ปลูกเขาโอเคไหม บ๊ายบายเด้อจ้ะบ๊ายบายทุกๆคนจ้ะ บ๊ายบาย